ดังได้ใจ
Bueno, aquí sí, relajadito, viendo la carrera.
<laughs>
Me caiga.
คุณผู้ชมครับก่อนไปชมคลิปกันวันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเว็บ Th Shop ครับคุณผู้ชมมีทั้งระบบสุ่มเพชรฟรีไฟระบบสุ่มของ rare ของหายากยังมีของรางวัลให้เลือกสุ่มตั้งมากมายเลยนะครับนี่ครับสุ่มบัตร True Money สุ่มบัตรสร้างห้องฟรีไฟ สุ่มของ rare นะครับคุณผู้ชมนี่มีท่าปักธงด้วยอย่างเท่ ระบบสุ่มเพชรฟรีไฟก็มีครับคุณผู้ชมรางวัลใหญ่ได้ตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับสุ่มรูเล็ตของหายากโอ้ท่ามังกรด้วยอย่างเท่และยังมีนี่คุณผู้ชมสุ่มท่าทางสุดหายากนะคุณผู้ชมนี่ครับมีหมดเลยนะท่าปักธงท่ามังกร เอ็ม พี สี่สิบ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันดิผมจะได้หรือเปล่าวันนี้ตอนนี้ผมก็เติมมาแล้วนะครับสองร้อยสิบบาทนะเดี๋ยวไปลุยกันเลย มาจะออกง่ายไหม จัดมาจัดมาไม่ได้ครับ มาอีกสักครั้ง จะได้หรือเปล่า ปรับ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  ออกไม่ออกออกไม่ออก เฮ้ยผมได้ท่าทาง เอ็ม พี สี่สิบ นะผู้ชม หลังจากที่เราได้รับท่าแล้วเราก็ติดต่อที่เพจเขาเลยนะครับผู้ชมเพจของ Th Shop นะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มเพชรฟรีไฟและสุ่มของหายากแบบนี้ เว็บ Th Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับพอดีผมมีเรื่องจะสอบถามคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมรู้จักอาการเมาส์หลอนไหมเมาส์หลอนหรือว่าปุ่มมันเดินเองเงี้ยของฟรีไฟนะคุณผู้ชมก็คือเล่นในคอมนะมันจะเป็นนะคุณผู้ชมคือตอนนี้ผมพยายามหาทางแก้อยู่ครับตัวเวอร์ชันเก่าที่ผมใช้เนี่ยมันไม่หลอนไม่กระตุกเลยนะแล้วพอต่อมาเวอร์ชันห้ามาปุ๊บแล้วเวอร์ชันสี่อยู่ดีๆก็มีปัญหาเกมก็เด้งเกมก็หลุดผมก็ต้องโหลดโปรแกรมเวอร์ชันอื่นมาใช้ แต่หลังจากนั้นมาคือผมยังหาโปรแกรมที่แบบเมาส์ไม่หลุดเมาส์ไม่หลอนอย่างเงี้ยยังไม่ได้เลยคุณผู้ชมถ้าสงสัยว่าเมาส์หลุดหรือเมาส์หลอนเป็นไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่นะคุณผู้ชมถ้าใครสงสัยว่าเมาส์หลุดเมาส์หลอนมันคืออะไรเมาส์หลุดเมาส์หลอนก็คือเดี๋ยวจะอธิบายตอนเมาส์หลุดก่อนนะ เมาส์หลุดคือเราวิ่งไปใช่ไหมครับจังหวะเราวิ่งไปอย่างเงี้ยเราจะกระโดดเมาส์มันจะหลุดมาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคือ cursor เมาส์จะหลุดแล้วจะกลับเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะหลุดประมาณเสี้ยววิ หรือว่าประมาณหนึ่งวิถึงสองวิอย่างเงี้ยจะหลุดมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะกลับเข้าไปอย่างเงี้ย นี่คืออาการเมาส์หลุดนะครับคุณผู้ชม และอีกอันหนึ่งที่เป็นบ่อยมากเลยแก้ไม่หายเลยถ้าใครเล่นในคอมก็น่าจะรู้นะ นี่ครับเวลาวิ่งวิ่งไปอย่างเงี้ยแล้วปุ่มจะเดินเองอย่างเงี้ยปุ่มจะเดินอย่างเงี้ยคือปุ่มจะเดินวิ่งไปแล้วอยู่ดีๆมันก็เดินเองเงี้ยมันจะเดินหมุนอยู่กับที่อย่างเงี้ยบางทีก็เดินออกข้างอย่างเงี้ย บางทีจังหวะผมจะชาร์จอย่างเงี้ยสมมติผมถือปืนมาอย่างงี้ใช่ไหมบางทีจังหวะผมจะชาร์จอย่างเงี้ยผมยิงมาผมชักปืนปุ๊บ มันจะเดินอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไปนะคุณผู้ชม มันจะเป็นบ่อยมากเลย มาอย่างเงี้ยแล้วว่าทีนี้เมาส์ก็หลุดเวลาชักแม็กยิงอย่างเงี้ยนะวิ่งมาปุ๊บกระโดดชักปืนจะยิงปุ๊บ เมาส์หลุดออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งชนผนังอยู่อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็โดนยิงตายคุณผู้ชม เหตุผลที่ผมมาพูดแล้วนี่ก็คือใครมีเทคนิคหรือว่ามีโปรแกรมเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันเนี้ยพอแนะนำผมได้ไหม หรือว่าให้ผมไปดูที่ช่องไหนก็ได้ก็คอมเมนต์ไว้ผมเลยเดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ตอนเนี้ยคือมันเล่นมันไม่ลื่นไหลมันไม่แบบมันไม่ผิวเหมือนตัวโปรแกรมเวอร์ชันเก่าที่ผมใช้น่ะ เพราะว่าตัวนี้คือแบบมันมันหลอนน่ะ เข้าใจว่าเมาส์มันหล่อนแล้วก็มันหลุดบ่อยอย่างเงี้ยมันเวลามันเล่นไปแล้วมันเสียอารมณ์คุณผู้ชมจังหวะเล่นธรรมดาไม่เป็นไรนะอย่างเงี้ยจังหวะบวกกันนะครับคุณผู้ชมเป็นตลอดเลยนะ ปรับบิดก็แล้วปรับแกน x แกน y ก็แล้วก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ถ้าใครพอมีเทคนิคหรือว่าอะไรก็แนะนำผมได้นะครับคอมเมนต์ให้ผมเลยเดี๋ยวผมจะลองไปทำตามที่คนดูเม้นต์นะครับ และที่สำคัญนะคุณผู้ชมก่อนที่ไปชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับเราไปรับชมฉากเกรียนๆฮากันดีกว่าจะเกรียนและจะฮาแค่ไหนไปเลยเลยครับ มาที่คลิปแรกเลยคุณผู้ชม อะไรใครที่ดัก stream ขอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หน่อย อ๋อแสนดี stream อยู่
อยากโดนเอ็มเจ็ดเก้ายัดป้อมอะครับอยาก
ไอคนดูไอคนไหนที่ดักมาดักนี่เอา
<laughs> เออ
อยากโดนแบบว่าแบบ
นี่แต่ก้าวยัดป้อม
ด้ามปืนเอ็มเจ็ดเก้าฟาดหน้าอะไรเงี้ย
เออ
ซ้ำศพอะไรเงี้ย
ท้าทายท้าทาย
ลูกขึ้นป้อมอะไรเงี้ย
นะเฮ้ย
สองนาทีผ่านไป
เฮ้ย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 มีคนมา
เอ้า
นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยเอ็มเจ็ดเก้านี่ไงล่ะไอ้เหี้ย นี่ไงล่ะท้าทายนี่ไง
<laughs> เออ ท้าทาย
นี่ไง อยากโดนเอ็มเจ็ดเก้ายัดป้อมนี่ไงล่ะ
<laughs> ท้าทายเหรอ เออ เป็นไง
เป็นไงล่ะอยากโดนเอ็มเจ็ดเก้ายัดป้อมไปเหี้ย
<laughs> เออ
เอ็มเจ็ดเก้าฟาดหน้า นี่ไง
<laughs> ดีนะแรงโกนะทำกี่ชั่วโมงครับเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ รถไฟเหรอ <laughs> เออ <laughs> ทำเป็นเสียงรถไฟนะ แบงกิ อะไรอ่ะอ๋อทำสเต็กใส่เนย <laughs> ต่างประเทศเอาไปลงด้วยนะผู้ชมพี่แบงกี้ของเรา <laughs> ไม่ได้แดกฮะ <laughs> จังหวะมันได้ฮะ อะไร <laughs> โอ้ยใครก็สรรหาตัดเนาะพี่เขาโหดขึ้นเยอะเลยเฮ้ยพี่ปิมเล่นสายไฮไลท์ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาเดี๋ยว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  <laughs> ชื่อเมื่อกี้มัน พี เอส อาร์ ยู โอ เค ไม่ใช่เหรอ <laughs> มัน พี เอส อาร์ ยู โอ เค ไม่ใช่เหรอชื่อเมื่อกี้เนี่ย อะไรคุณผู้ชม ไฮไลท์เหรอ อ๋อคนนี้ผมจำได้เขาเคยทำคลิปตอนที่อยู่โพชินก นี่ เฮ้ย เอาจริงดิ เป็นไฮไลท์ที่สุดๆมากเลยนะเนี่ย อ่า เชดโด สุดจริงนะคนนี้นะ ดังได้ใจ
Bueno, aquí sí, relajadito, viendo la carrera.
<laughs>
Recomendado.
โอ้ย ดังแป๊ะเลยนะ โอ้ โดนโถมสี่หนึ่งก็ยังรอดชิวๆอืม นี่ไง รอดชิวๆปะล่ะ
จากสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎีใช่ครับ
นี่ จากสมการ
ผมอยู่ตรงนี้และศัตรูอีกสี่คนก็อยู่ตรงนี้
<laughs> อ่า
ตรงนี้
อ่า ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ในสถานการณ์แบบนี้ใครเห็นก็ต้องว่าตาย
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ผมสองร้อย ไอ คิวในระยะเวลา
สองไอคิว
หนึ่ง หรือ สอง วินาทีที่ศัตรูตัวซ้ายจะวิ่งไปยิงผม ผมจะใช้เวลานั้นแหละครับในการยิง สอง ตัวขวา ใช่ครับวิ่งมาตรงๆแบบนี้โอกาสยิงเข้าหัวแทบจะ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปืนที่ผมใช้เป็น
เอสเค
เอ็ม พี ห้า ลั่นสอง ถ้าไม่มีหมวก
นี่ไง
สอง นัดยังไงก็ตาย
นี่
แต่ถ้าบวกหนึ่งจะนัดละ แปดสิบสี่ ใช่ครับ ผมต้องใช้ สาม นัด แต่ถ้าเป็นบวกสองจะนัดละ
อ่า
หกสิบเก้า ผมก็ต้องใช้ สาม นัดเหมือนกัน ส่วนหมวกสามจะนัดละ
อืม
ห้าสิบสี่ ใช่ครับ ผมต้องใช้ สี่ นัด จะหมวกอะไรก็ช่าง ผมว่า สอง ตัวใช้เวลาไม่ถึง สอง วิแน่นอน
เย็ดเค
เมื่อผมยิง สอง ตัวขวาล้มแล้ว ผมจะเปลี่ยนมุมมาเล่นมุมนี้ แล้วจัดการอีก สอง ตัวที่เหลือ ใช่ครับสอง ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาของผมแน่นอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม วิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์นะ อืม มา <laughs> ว่าแล้ว ไม่น่าแอบมาฟังตั้งนานเลย สองร้อย ไอ คิว เนี่ย <laughs> โอ้ เจ้าชายเศรษฐีรูปงาม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่ก็ไม่ค่อยจะนานสักเท่าไหร่หรอกเพราะเพิ่งจะผ่านมา
อืม
สองสาม ชั่วโมงนี้เอง มีเจ้าชายมหาเศรษฐีรูปงาม ยืนใส่เสื้อขาสั้นและกางเกงแขนยาว
อืม
นั่งขอทานเพื่อที่จะรอคนเอาข้าวมาให้ดื่ม
หืม <laughs>
ซึ่งมหาเศรษฐีรูปงามไม่ได้ดื่มข้าวมาเป็นเวลาเกือบเจ็ดปีแล้ว เขารู้สึกหิวมากจนอิ่มไปเลย
อืม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่ก็
<laughs> โอ้ย นิทานระเบิดสมองนะ บวกอัตราการยิงร้อยคงรัว โอเหรอ บวกอัตราการยิงร้อย โอ้โห <laughs> โอ้โห อัตราการยิงร้อย หมวกกันน็อก เสื้อเหลือง กางเกงวอร์ม กระเป๋า ใช่เลยนะ
Aqui, ó, chegou aqui, joga um gel nessa posição.
อะไร ตั้งไอ้วอ
Pulou aqui o pneu, você já vai estar cover, tranquilo.
โดดขึ้นมาบนหลังคาโรง พยาบาล
Tá vendo que tem um cara lá no celeiro?
สี่สี่นะเนี่ยหมดสี่
Você tá cover, tá sossegado.
สี่
Pega a granadinha, esquenta, mira ali, ó.
อ๋อ ระเบิด ระเบิดไกล
Jogou, jogou, derrubou.
เฮ้ย
Beleza? Ah, não, mas os caras vão salvar, rapaziada.
ขึ้นมาตรงนี้จะปาถึง
Se eu finalizar, você me segue, beleza?
ครับ
Vou tentar finalizar na granada.
ย้อยๆแต่ต้องเอา skill ลิงมาด้วยนะ
Aqui, ó, chegou.
เรียบร้อย ลองนำไปเล่นดูนะผู้ชมนะเทคนิคนี้นะ อะไร เหลือตัวเดียวเหรอ ไม่ทำอะไรบนหลังคา มันขึ้นไปได้ไงอ่ะ เอ้า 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 <laughs> อะไรเนี่ย เอ้า ไอ้มารินกิงกองมันนอนเล่นเฉยเลย เอ้า หยิบปืน เอา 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 <laughs> เอา ไอ้นั่นไม่ไอ้นั่นแบบไม่เป็นไรเลย ไม่สะทกสะท้านเลย เอ็กซ์ เอ็ม แปด ใช่ไหม เตรียมกระตังไว้เลยครับคุณผู้ชม เอ็กซ์ เอ็ม แปด มาแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันที่สี่นี้ จี เอ็ม จะอัพแพท ให้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ยิงเร็วขึ้น บอกเลยว่าโกงจัดๆนะ แล้วก็จะเพิ่มแรงดีดขึ้นมานิดนึง บันเทิงกันแน่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เต็มเซิร์ฟแน่นอน กูเองกูเองกูไหว
มึงจะตายแล้วพี่ปั๊มยาก่อน
กูเองกูเองกูไหวแค่นั้นแหละจบ
นี่ไงขวาไอ้วอแดงเฮ้ยกูบอกขวาไอ้เหี้ยไอ้วอไอ้วอ
เองกูไหว <laughs>
ตายยังมุด
เออ
ไอ้เหี้ยไม่มึงไม่ฟังเลยพี่ตาคือพี่มึงจะตาย
เออ <laughs> ทั้งพี่ทั้งมึงนะ มึงอย่าเรียกกูพี่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไม่ฟังเลยพี่ตะ <laughs> ทั้งพี่ทั้งมึงนะ ตัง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 
หนึ่งสองสามตังตังตัง
<laughs>
ตังเอ๋ยลังเบ้าปากรักมาจะตัวไม่เบา
เออ
เจ้าเยี่ยวว่างงงงาหนูมีตาหางยาว
เออ หมดปัญหาตีกันหน้าเวที <laughs> เออไอไอเดียนี้แจ่มเหรอคุณผู้ชม เออ <laughs> มันชอบตีกันดีนะ เออ ให้มันนั่งเล่นรอบสระนี่แหละ ย่อให้ศัตรูแล้วหักหลังเนียนๆ
จะจูเพื่อนเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
รักเพื่อน
อ๋อ
ไปนั่งใกล้ๆมันไปนั่งใกล้ๆมันมาร์คไปนั่งใกล้ๆมันไปนั่งใกล้ๆมัน
เอ้ย เพื่อนมันอาจจะเห็นความดีเราแล้วก็ลงมาแล้วก็เก็บสองแม่งเลย
เหลี่ยมไว้เหลี่ยมเหลี่ยม
นี่เอาของมาแจกพี่พี่พี่เอาของไว้เออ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 นี่เออนี่สนับสนุน
เออ
เออรอให้หลงกลกันสองคนกันนี่เพื่อนมัน
อ่า
เอาเอาอีดอกนี่
เอา
เออ
ระวังยิงตัวนะระวังยิงตัวระวังยิงตัว
มาจุบเพื่อนมาจุบเพื่อนมาจุบเพื่อน
อืม
มาจุบเพื่อนมึง
ชุบเพื่อน
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่หลงกลผมแล้วพี่ เอาแม่งเลยไหม
เบรกเบรกดิเบรกดิเอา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 ดิ
<laughs> เหลี่ยมนะ
ย่อให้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 ปืนลั่นครับปืนลั่นเดี๋ยวที
เหลี่ยมเตื้อนะ
<laughs> ปืนลั่นปืนลั่นเพื่อนมึงอยู่ไหนอะ
อ่า <laughs>
<laughs> เก็บสองครับแตก
เหลี่ยมขนาดนะ พี่น้องอีกแล้ว
เราโอนให้เธอจนนิ้วล็อก เธอบอกว่าเธอคิดกับเราแค่พี่น้อง
เออ อืม
พี่น้องเหี้ยอะไรเข้าไปครึ่งแขนพลึบ
<laughs>
แต่ไม่เป็นไร เราโอนไหวใจเราสู้
เข้าครึ่งแขน เออ
สักวันพี่น้องต้องได้ท้องชนกันสักวันหนึ่ง
เออ
รักเขา เราโอน
<laughs> สายโอนจนนิ้วล็อกนะ เรียบร้อย คลิปนี้คลิปในตำนานมากเลยนะแล้วผู้ชม เพื่อนมึงพอจะมีกระสุนกับยาแบ่งให้กูไหมวะ <laughs> ผมไม่มีเลยว่ะ <laughs> ไม่มีเลยแต่กระเป๋ามึงตุงขนาดนี้นะ
Wake your ass up because it's time to go beast mode.
อะไร <laughs> สายไฮไลท์ของผู้ชม
Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amarela, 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 amarela.
อ๋อแมคคาเรนฟรีไฟ นี่ไง
Amarela, amarela.
นี่ไงตัวละครปรับให้ดีขึ้นทุกตัวและที่สำคัญซองควงโดนปรับลงอีกแล้ว
ซึ่งต้องบอกว่าใน patch หน้านอกจากโจต้าก็ยังมีตัวอื่นปรับอีกนะครับ แล้วก็เป็นการปรับให้ดีขึ้นทุกตัวนะครับ
อ่า
ไม่มีตัวไหนโดน nerf ใน patch หน้าเลยทำได้ใจมาก
เพื่อให้เกมสมดุล
สองควงก็โดนปรับลงอีกแล้วนะครับ เนื่องจากดีกันไปนิดนึงช่วงนี้
อืมซองควงก็โดนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ
เขาไม่นิยมคาสายกันนะน้อง หาห้องเลย
ฝรั่งเขาคลิปนี้ไปคุณผู้ชม
ไอ้พวกนั้นมันสองคนน่ะคุณดู
เฮ้ยเจอแล้ว ไม่โดน เอา
โอ้ผมจำได้ ผมจำไอ้คนนี้ได้ <laughs>
เอา มันมาโผล่อีกแล้ว
สองร้อยจบจบจะบอกให้ ฝันดีครับใครจะไปนอนก็ฝันดีนะครับผม
<laughs> มันมาอีกแล้ว ดัก stream แน่เลยเนี่ย อ๋อ โดนคืน เออ
<laughs> ตายแล้วเหรอ
<laughs> โดนมันดัก stream นะ
เฮ้ยอยากตายเหรอ เฮ้ยอยากตายเหรอชวนมาทำไมอยากตายเหรอ พี่โดนผมแน่ ทำไมมันแกล้งมันดู
<laughs> เออ <laughs>
ทำไมเสียง
เออ
ไอ้บ้าเอ้ยมา
เออ <laughs> อย่างปั่นเลย <laughs> ดัก stream นะอะไร อ่า ไฮไลท์นะคุณผู้ชมนะเป็นไงบ้างคุณผู้ชมถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.